กลางทางนะครับที่เราเดินขึ้นมานะครับ ก็มีนี่ต้นไม้ใหญ่ มีผ้าแดง ผ้าเหลือง ผ้าเขียวผูกฮะแล้วก็มีแป้ง ไม่ทราบว่าเขาถูขอหวยกันหรือเปล่านะครับ นี่ระหว่างทางนะครับ แล้วก็มีมากมายที่เราจะต้องเจอต้องไหว้ ไม่ว่าจะเป็นนี่ต้นไม้มี ดอกไม้ลอยตลอดทางเลยนะครับ อยากจะรู้ว่า ข้างในมีอะไร ตามผมมาครับ
เขียนแล้วเป็นเศรษฐีเขียนร่ำรวยนะ ในยันมหาโภคทรัพย์นี้ 1 เมษา เดี๋ยวปักที่พุ่มผ้าป่าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณโยมที่ก็มารับวัตถุมงคลด้วยเนาะ มอบเป็นนกสาลิกาลิ้นทองให้หนึ่งคู่เจ้าค่ะ ส่วนพระป่าร่มไทรคุณโยมก็อธิษฐานเอานะพระป่าร่มไทร บุญร่มบุญเย็นนะ บุญเป็นสง่า
สีเหลืองสีเขียวผูกเต็มไปหมดเลยนะครับ ตามผมมาอีกครับ
ก็เข้ามา
ต้นไม้มากมายนี่ก็นี่ต้นหนึ่งโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้นี่ ลึกลับจริงๆบนเขาคิชฌกูฏนะครับมีโอ้ต้นเล็กต้นน้อยก็มีนะครับ นี่ต้นนี้เลยโอ้โหต้นนี้ อายุประมาณเป็นร้อยปีเลยนะครับ นี่ผ้าอาจจะน้อยไปหน่อย แต่โอ้ขนาด เป็นโพรงนะอยู่ได้ยังไงเนี่ย
เขาจะให้คุณโยมทำบุญ
เลยไม่ต้องถ่ายอย่าเพิ่งนะทำให้มันดีๆหน่อย
เป็นเจ้าภาพ
ดีหน่อย แสดงมาไม่ดีนะทำไม่ดีหน่อย
มาร่วมวงกันแค่แล้วค่อยจับกล้อง
เออเริ่มวง
เดี๋ยวมาลงวงเนี่ยเออเอาให้ดีแทนทำให้ดีอุ้ยตูดมึงอะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
หนึ่งสอง
คาถาหัวใจนกก็ อุสาทาเวเวสาทาสุ
ไม่ถ่าย
ผ่านไปแล้ววะ
มอบให้กับคุณโยม
เฮ้ย ไปนู่นด้วย ไปถ่ายนู่น
โอ้ยจะเบียดลูกเจ็บ เอาเหียมาลุมวงมา
ไม่เอา
เหีย ไม่ไป
ไอ้ผมจะถ่ายอยู่ข้างนอกถ่ายนู่นก่อน
เอามาดิ
ถ่ายนี่ก่อน
เหียมาลุมวงเร็ว
ไม่เอาเดี๋ยวเสียตังค์
มาแล้ว
เริ่มวงวันนั้นเสียเบียร์2 ขวดแล้ว เดี๋ยวนี้เสียอีโกมึงอีก ยิ้มยิ้มเต็มที่เขาถ่ายยิ้มเลยเด็กเขาถ่ายอ่ะ
นี่ต้องคนนู้นยิ้ม
เอาเดี๋ยว มาทุกปีไหม มาทุกปีไหม
ทุกปีค่ะ
ทุกปีเนาะ
ปีนี้เงียบอ่ะ ไปต่อ
เอายังไม่ได้คุยกันเลยไปคุยหน่อยอ่ะมา
ไม่ได้ติดกล้องอายเขา
ไม่อาย
อะไร
เข้ากล้องอะไรดี ไปต่อไปต่อ
เห็นเขาอัดไปตั้งหลายคำแล้วเพิ่งจะอาย
น่าจะถึง ก็ไล่ตั้งแต่ปางเขาเรียกว่าปางแรกเกิด ปางแรกเกิด
คือมาจากชุมพรว่ามาขออะไรบอก ขอให้อย่าให้สามีเมียน้อยมีเมียน้อย
เป็นปางอวตารกับปางนี้เนี่ย จะมี8 กร 4 หน้า นะเขาเรียกว่าพระพิฆเนศปางอวตาร8 กร 4 หน้า
ถ้าเด็กด้วยขอให้การเรียนดีขึ้นมันก็พูด
คานด้วย คนอินเดียเนี่ยให้ความนับถือนะ หรือศาสนาพราหมณ์ ชาวฮินดู เขาชอบองค์พระพิฆเนศก็คือ ถึงท่านมีหัวเป็นช้างแต่ตัวเป็นมนุษย์
เดี๋ยวเนี่ยมีหลายคนเลย
พระศิวะ
ก็พูดเรื่องเขาโรยนี่แหละ
เป็นผู้มีปัญญาและ
ทำอะไรปะ
ศิลปะ นะ พระท่านมีเก่งใน
ไปเลยแต่คุณพูดอย่างนี้นะเราก็ไปหยุดตรงนู้นได้นะ
พบต้นไม้
มันจะติด
แต่ตอนนี้พบก้อนหินนะครับ เห็นชาวบ้านนักแสวงบุญนะครับก็เอาดอกดาวเรืองนี่ครับมาโรยบนก้อนหินใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ในสมัย
ไม่ทราบว่าเขาโรยเพื่ออะไร โรย เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะถามให้นะครับจะตามไปถามให้ว่านี่ดอกดาวเรืองเหลืองๆเนี่ยโรยบนก้อนหินนี่โรยเพื่ออะไรนะครับ เรามาแต่ละจุดแต่ละจุดมีต้นไม้มีหินใหญ่ๆมีดอกไม้ตามจุดเต็มไปหมดนะครับ ตามผมไปอีกข้างบนอีกนะครับเดี๋ยวจะพบสิ่งมหัศจรรย์นะครับ มา
กันติเก ผู้เป็นน้องชายก็ไปถึงก็ทำการบิดามารดา ก็คือบิดามารดา
มาโอ้
เดินเวียน3 รอบ
ตามผมเข้ามาท่านผู้ชมครับไม่รู้ผมจะไหวหรือเปล่าโอ้โหนี่นักแสวงบุญเพียบเลยครับตามมา
ก็เหมือน พื้นพิภพ
เหนื่อยเหรอ คนเหนื่อยก็นั่งพักอยู่อย่างนี้ใครไม่เหนื่อยก็เดินต่อนะครับ เป็นไงครับสวัสดีครับมาจากไหนน้องมาจากไหนครับ จันทร์เหรอมาทุกปีป่ะครับ อ้าว เพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่
สอง
สองมาบนเขานี้อยากจะอธิษฐานขออะไรกับรอยพุทธบาทครับ
ขอให้เรียนหนังสือเก่งได้เกรดดี
เรียนหนังสือเก่งๆได้เกรดดีๆขยันอ่านหนังสือหรือเปล่า ได้แน่นอนเลยไปท่านผู้ชมครับต่อไปครับ
โยนเหรียญเข้าไป
ทีละ100 เมตร เดี๋ยวก็ถึงไม่ถึง50 เมตรก็จอดแล้ว
100 เมตรแล้วก็จอด
กินน้ำไปแล้วเหรอ
ต้องมาหนีบแร้ขึ้นเลย บอกน้องปังน้องปังง่วงยัง ง่วงแล้วกลับบ้านเถอะ
อ้าวท่านผู้ชมครับมาเจอจุดอีกจุดหนึ่งแล้วครับนี่เมื่อกี้ผ่านต้นไม้ผ่าน ก้อนหินก้อนเล็กๆแต่นี้โอ้โห ก้อนหินใหญ่เริ่มเทิมเลยแต่น่าแปลกใจฮะ ธูปนะครับธูปธรรมดาเขาจุดเขาจะปักตรงๆฮะแต่นี่เอ๊ะธูปทำไมเขาต้องงอไงก็ไม่ทราบนะครับเนี่ยดูนี่งอทุกอันเลยครับธูปงออ๋อมีอันนี้ไม่งอนี่เขาทำไมต้องงออย่างนี้ทุกอันเลยครับนี่ อุ้ยโอ้ ทำไม่ได้ โอ้ยแปลกเนาะธรรมดาธูปเขาจะจุดแล้วก็ตั้งตรงๆแต่นี่งอหมดเลยครับ ตามไปดูดีกว่าครับ
รสชาติที่เร็ว
โอ้
ไปบ้างก็ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เพื่อจะได้ให้การต้อนรับปฏิสันถานพ่อแม่พี่น้อง คณะนักบุญที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ หลายๆจังหวัด เดินทางมา กราบถวายความเคารพ
มาแล้ว มา
พระครูจันทรกิจโสพล
น่ะแม่มาแล้วรอก่อนแป๊บนึงนะบัก
พระครูสุธรรมวิริยาลังการ พร้อมคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกรูป ที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมณ อารามธรรมเมตตาแห่งนี้ด้วยความเคารพอย่างสูง และบริเวณสินค้าสองข้างทางเราก็แวะดูกันชมกัน พ่อค้าแม่ขายของเราใจดีทุกคนนะครับ เราก็แวะดูชมกัน รับประทานกันนะแม่พ่อนะแม่นะ และสำหรับในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย ถ้าหากว่าของเราโอเคของการถือมาแล้วมันหมดไป ก็มารับเพิ่มได้นะมารับเพิ่มได้ที่ บริเวณใกล้ๆกองบริการณจุดนี้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทอง มาลิมาลาบุปผามาลัย ท่านที่บูชาด้วยดอกดาวเรืองเนี่ยก็จะประสบความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตหน้าที่และการงานของท่าน
บารมีบุญ เสริมบารมีกุศลเป็นของตัวเราเองจ้ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะฮะไปยังคุณ เกวรี
อย่าเจ็บอย่าจนให้เป็นคนโชคดีมั่งมีมั่งคั่งเป็นเศรษฐีร้อยล้านนะ นี่แหละเป็นบารมีของเราจ้ะ เราทำบุญแล้วก็เหมือนเงาตามตัวให้ยศถาบรรดาศักดิ์ไปกับเราก็คงไม่ไป จะให้ทรัพย์สินที่เราหามาได้เยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องอย่าประมาทในการสร้างบุญเนาะ มาเขียนชื่อในแผ่นดวงกันนะพี่สาวมาเขียนแล้วคนหนึ่งเอาแล้วคนต่อไปใครจะมา
ได้มาร่วมบุญ
สุทินังวัตเมธานังอาสวะกายาวหังนิพพานังโหตุทำบุญสร้างพระพุทธเมตตาอีกหนึ่งท่านแล้ว ที่นามที่ปกปักรักษาพระบาทเขาคิชฌกูฏและความเป็นแห่งนี้ ที่ปกปักรักษาลานพระเมตตาแห่งนี้ เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีให้กับลูกชายน้ำเทมาน้ำใจพระที่แนะนำในนี้ที่ตำหนักนี้และด้วยเถิดจ้ะ
เดี๋ยวคือที่นั่น
ขอท่านเจริญและร่ำรวยนะลูกชายนะ เพื่อมอบวัตถุมงคลให้กับลูกชาย นะ
รูปล้ม รูปล้มสะดุด ดีไง
เดี๋ยวก็รวมกับเรานะสาริกาลูกชายเนี่ย หลวงปู่ท่านปลุกเสกแล้ว นั่นสิ พอทารกของผมนะวิยาวัจกรบอกถวายสังฆทาน5 บาท 10 บาทนี่อนาคตวิยาวัจกรใหญ่นะไปถวายสังฆทานกันเลยครับอยู่ทางด้านนู้นนะ5 บาท 10 บาทถวายได้จ้ะอุทิศให้กับปู่ตายายาย อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าปู่เทวดา ตลอดจนถึงพระอาจารย์ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วด้วยนะ เอาแล้วขอเชิญทุกท่านที่ตั้งใจรับสังฆทานที่
คนงามมองกล้องหน่อยสิ
รับสาริกาสักครู่หนึ่งนะ ยังไม่จะ เลือกนะ ท่านยังไม่เลือกที่เฉยๆให้ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนะทำบุญมา20 บาท เอาคุณแม่เดี๋ยวมารับด้วยนะคุณแม่นะ ลูกชายจะไปอยู่บ้านคุณแม่แล้ว ไปเสริมบารมีนะ ให้กับคุณแม่ด้วยเนาะทำบุญ10 บาท 20 บาท ค่าน้ำค่าไฟแสงสว่างนำเดินมารับตรงนี้ได้ วันนี้มอบให้ทุกคนนะ หมดแล้วก็หมดเลยนะเรามอบเฉพาะที่มีเนาะ รถสนั่นคันเนตเลยนะ เราไปบิ๊กซีเราไปโลตัสเรายังรถสนั่นวันนี้มาเนินพระอาจารย์รถสนั่นเลยอ่ะมอบให้ทุกคนเลย